สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ไหนคะเราอยู่กันที่ร้าน Montagne นั่นเองค่ะ ที่เราเคยรีวิวไอติมกันไปแล้วแต่วันนี้ค่ะเขาเปิดคาเฟ่แล้วเราก็เพิ่งเปิดไม่นานเนี้ยแต่เราก็ได้มาเป็นคนแรกๆเลยค่ะรู้สึกประทับใจ จะรีบตัดให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้ค่ะร้านน่ารักมากเลยเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ Let's go ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Montagne ค่ะ ซึ่งเป็นร้านของเชฟปูน ผู้ซึ่งชนะรายการ Sweet Chef Thailand Season หนึ่งเนาะ
และ Sweet Chef คนแรกของประเทศไทยคือ คุณปูนค่ะ
เป็นร้านที่บิมกับพ็อกเก็ตเคยชิมไอติมไปแล้วล่ะ ตอนที่เรารีวิวไอติมทุกรสแล้วเราก็จำได้เลยแบบจำแม่นว่า Montagne เท่ากับเชฟที่เป็นเชฟขนมจริงๆอะคือฉันชอบ combination ในการทำไอติมเขามากฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นเชฟจริงๆเขา combi นี้ถ้าเกิดแบบคนทั่วไปอาจจะคิดได้ยากว่าเขามีแบบ combination ที่มันแปลกดีอะชอบมากหลังจากนั้นนะคะในวันเกิดดิฉันทุกๆปีที่ผ่านมาเชฟ Montagne ก็ถูกเลือกเป็นของขวัญวันเกิดบ่อยมาก <laughs> เพราะทุกคนจะแบบพี่มันต้องชอบแน่นอนแล้วมันก็ชอบจริงๆคือเชื่อในฝีมือเชฟปูนเลยว่าแบบเออเขาทำอะไรออกมาฉันฉันว่าฉันถูกจริตกับ combination นั้นๆของเขาแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จำได้อะขนมเชฟปูนจะออกแนวฝรั่งเศสเนาะซึ่งฝรั่งเศสมันจะเป็นแนวหวานที่ชัดเจนว่ากูหวานกูสวยอย่างเงี้ยนึกออกไหมโดยจานแรกของเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนคะเป็นน้อง
วัชคังวัชคัง
วอชคัง ใช่ค่ะวอชคังฉันเอาพ็อกเก็ตมาเพราะอะไรเพราะฉันเอาฝรั่งเศสไม่เคยถูกเลยแม่เอาพ็อกเก็ตมาช่วยนี่แหละค่ะ
พึ่งได้ไหมก่อน <laughs> ลืมหมดแล้วจ้ะ
ไปลองจานแรกกันเลยจ้า
ค่ะสำหรับจานนี้นะคะก็จะชื่อว่าวัชคังค่ะ ทางเชฟนะคะแนะนำให้ทานคู่กับตัว light boucheré ค่ะ ซึ่งจะเป็นน้ำชาบาเล่ค่ะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำแคนเบอรี่ราสเบอรี่แล้วก็จะมีตัว cinnamon ที่เรามา torch ไฟนิดนึงค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยนะคะเวลาทานคู่กับตัววัชคังแล้วเนี่ยค่ะจะทำให้รสชาติ palate เนี่ยค่ะ level up มากขึ้น complex มากขึ้นค่ะสำหรับตัวคอนเซปต์วัชคังนะคะจะเป็น dessert ที่เป็น traditional เลยค่ะของคนฝรั่งเศสค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีครีมวานิลาค่ะ มีซอสราสเบอร์รี่ค่ะ มีผลไม้สดนะคะที่อัดแน่นไว้เลยค่ะ ส่วนตัวไอศครีมที่ทางเชฟเลือกใช้ค่ะจะเป็นไอศครีมวานิลาราสเบอร์รี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นตัว signature ของทางร้าน ซึ่งจะขายในชื่อของตัวเบอร์บองครูชตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะ top ด้วยเมอแรงค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สดที่เป็นสามารถทานได้ค่ะจากเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ enjoy ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วิลองชิม อุ๊ยเป็นเมอแรงที่แบบผู้ดีอ่ะพี่ต่อ เออนุ่มนิ่มว่ะที่สัมผัสมัน soft มากๆค่ะอย่างกับเป็นโฟมอ่ะมาทุกสัมผัสด้วยกันกินแล้วนะคะ อืมหอมหอมมาก ใช่ไหมราสเบอร์รี่กับวานิลาเป็นสิ่งที่เป็น signature เขารอบที่แล้ว เราว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจะหวานมากเลยด้วยความเป็นคอนเซ็ปต์เป็นฝรั่งเศสเนาะปรากฏว่าไม่ขนาดนั้นกลิ่นสตรอเบอรี่มันจะมีความแบบกลิ่นมันไม่ได้แรงเกินไป แล้วพอมันเจอตัวที่เป็นวานิลาวานิลามันก็จะแบบเป็น body ที่หนัก แล้วก็ครีมครีมถูกปะแล้วมันหอมมากจริงๆเว้ยพอมันผสมกันแล้วมันลงตัวอร่อยมาก แล้วเมื่อกี้เจอราสเบอรี่สดด้วย ก็มีความแบบวิเปรี้ยวปิ๊ดขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหวานกำลังดีด้วย อร่อยแม่ ให้ดูตรงเนี้ย เห็นปะนี่คือส่วนที่เป็นวานิลา มันจะเป็นแบบถึงกับมีฝักแบบเขาเรียกว่าเมล็ดวานิลา seed เข้าไปข้างในอ่ะ ซึ่งต้องกินคู่กันค่ะทุกคนค่ะ มันจะดีมาก
อร่อยอ่ะเรารู้สึกว่าเราชอบที่ texture มันมีหลายอย่าง มันมีทั้ง texture แบบนุ่มฟูของไอศกรีมใช่ไหมสอง texture เนี่ยก็ต่างกันแล้วใช่ป่ะเราก็ยังมีความแข็งกรอบของเมอแรงแล้วก็ยังมีความแบบความกรอบของผลไม้อีกอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าต้องกินทั้งหมดด้วย combo เดียวกันก็จะแบบ complex ขึ้นมาดีอ่ะแล้วเราก็ว่ารสชาติมันก็ถูกต้องถูกต้องตามที่คิดแล้วก็อร่อยอย่างที่เห็น
สิ่งสิ่งนี้คือการแปะแปะไอติมลงไปคือเป็นไอติมราสเบอร์รี่เนาะแล้วก็บีบครีมข้างๆ ซึ่งครีมข้างๆเนี่ยจะเป็นซอสแบบคล้ายๆซอสคัสตาร์ดถ้าอธิบายให้เข้าใจคือเป็นคัสตาร์ดที่มันค่อนข้างเหลวนิดนึงก็จะแบบเป็นอย่างนั้นค่ะทุกคนคะแล้วมันก็จะมีความกลิ่นหอมจากวานิลาฝักที่เขากรีดแล้วก็ลูดเม็ดมันลงไปก็จะเห็นความเป็นเมล็ดเม็ดๆของวานิลาอยู่ตรงนั้นนะ
ถ้าซูมใกล้ๆจะเห็นเลยว่าเมล็ดเยอะแบบเยอะมาก
นั่นแหละแล้วก็ดอกไม้ข้างบนอ่ะเราเห็นเวลาเขาเลือกเลยเขาแบบค่อยๆเลือกแต่ตัวที่มันสวยๆงามๆเป็นดอกไม้กินได้นะคะทุกคนค่ะให้เขาทำตัว dessert เขาออกมาได้ได้ได้อร่อยเลยจริงๆอ่ะ
สำหรับตัวน้ำตัว Light Beaujolais ค่ะ ซึ่งชื่อคำว่า Beaujolais เนี่ยจะเป็นชื่อเมืองของฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเมืองเนี้ยเขาจะชอบเอาองุ่นค่ะมาแข่งกัน แข่งทำองุ่นอะไรเงี้ย เอามาทำไวน์กัน ก็เลยมาเป็นคอนเซปต์เป็นแก้วนี้ จะเป็นแค่เป็นชงแก้วไวน์เฉยๆ ก็เลยให้ชื่อว่าตัว
อ๋อ
Light Beaujolais ใช
แต่ว่าจ่ ริงๆไม่ได้เกี่ยวกับองุ่นหรอกแต่เป็นราสเบอร์รี่
ไม่ได้เกี่ยวกับองุ่นใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เอาไปขอชิมคู่กับเครื่องดื่มที่เขา pairing มาให้ค่ะ ข้างบนมี cinnamon แบบพ่นไฟจริงๆอืมพอแก้วขึ้นมาอย่างเงี้ยกลิ่น cinnamon แบบปุ๊บมาเลย หลายกลิ่นอยู่นะ มันมีความเปรี้ยวของกระเจี๊ยบแล้วก็มีกลิ่น cinnamon ที่มันฟุ้งอยู่ในจมูกมากๆอ่ะไม่ใช่กลิ่น cinnamon ธรรมดา เป็นกลิ่น cinnamon กับมีกลิ่นไฟอีกด้วยนิดหนึ่งเขาเล่นกับเกกลิ่นได้แบบเยอะจริงๆว่ะเดี๋ยวขอกินคู่กับเค้กคำหนึ่งอืมอืมพอเจอสตรอเบอรี่อ่ะรู้สึกว่ามันช่างเข้ากันกับแบบความไอติมวานิลาที่มันข้นๆอยู่ด้วยแล้วก็ซอสวานิลาข้างๆด้วยอ่ะไม่ดีเลยตอนแรกคิดว่ามันจะแบบมาตีกันอะแต่มันไม่ตีกันพี่ต่อคือเหมือนกับว่าพอกินอันเนี้ยมันก็กลิ่น cinnamon ก็จะหายไปเยอะอะแต่ว่า
มันเสิร์ฟกันเนี่ย
มันเสริมกันที่ดี
กลิ่นวานิลลามันพุ่งแบบ พอรวมกันแล้วมันแบบมีทุกรสจริงๆ แบบหวานเปรี้ยวหอมพอยิ่งเจอผลไม้มันก็ยิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบเสริมรสเออมันมีมิติมันมีหลายๆชั้นมันไม่ใช่แค่แบบขนมหนึ่งจานอะสวยด้วย
ไปตัวต่อไปกันค่ะทุกคนค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัว choux à la noisette ค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นแป้งชูค่ะ ถัดออกมาเนี่ยจะเป็นตัว feuilletine ค่ะ ซึ่งตัว feuilletine นะคะจะเป็นแผ่นทองม้วนฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็จะมีไอศครีม hazelnut หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะมีครีมช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ด้านบน top อีกนิดนึงจะมีตัว praline ค่ะ ซึ่งจะเป็นถั่วผสมกับตัวคาราเมลค่ะ แล้วก็จะ top ด้วยตัวแป้งชูอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ตกแต่งสวยงามด้วยทองกับตัว hazelnut ค่ะ Enjoy นะคะตัวนี้ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรแต่พอคุณเปลี่ยนอธิบายข้างในมันหลาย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 ชั้นเออ อืม
เฮ้ยโอเคนะ
อืม
ไม่หวานขนาดนั้นอืม
สำหรับฉันอะฉันรู้สึกว่า หวานกำลังดีอร่อย
อืม
ช็อกโกแลตเขามันเป็นใช้ dark เจ็ดสิบเนาะอันนั้นแหละมันจะมีความสำหรับยิ้มตัวนั้นไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้หวานตรงนั้นมีความอมขมๆแล้วเข้มๆเฉยๆไอติมข้างในเป็นแบบครีมครีมมันๆ feuilletine เนี่ยที่เป็นทองม้วนฝรั่งเศสสำหรับเราอะ texture นั้นอะจะมีความเป็นนึกถึงไอ้นี่ไหมรู้จักไอ้ทองทองช็อกโกแลต
อ่ะ Ferrero Rocher เหมือนมาก
คืออะไรนะ ใช่ texture ตอนนั้นคือ texture Ferrero Rocher ที่บางกว่า
เออเราก็จะพูดเลยว่ามันเหมือนมาก
แล้วก็กรอบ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 นั่นคือนั่นคือ texture ของ feuilletine ค่ะตามนั้นค่ะแล้วก็เลยชอบที่มันมีหลาย texture ดี แต่ว่าใดๆมวลรวมมันจะออกแนวมันและเข้มข้นของช็อกโกแลต
ๆอืม
แล้วก็ creamy creamy แค่นั้นแหละ แต่ว่าชอบนะ ต่อไปชิมน้ำของเขากันดีกว่าค่ะ เขามีน้ำตัวใหม่หลายตัวมากๆ
Saint Tropez Time ค่ะจะเป็นตัว signature ของทางร้านค่ะเพราะว่ามันทำยากมากค่ะในนี้จะมีส่วนผสมของสับปะรดเสาวรสมะพร้าวแล้วก็นมสดค่ะ
นมสดด้วยเหรอคะ
ในนี้ใช่ค่ะในนี้จะมีนมค่ะแต่เราเอามา clarify จนใสกริ๊กเลยค่ะวันหนึ่งจะทำได้อยู่ที่ประมาณห้าถึงหกแก้วค่ะ
ฮาวคำไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นที่ใส่นมแล้วใสอะตกใจกินแล้วนะคะ อืม เข้าใจยากฉันว่า <laughs> คือเราเคยชินกับการที่กินสับปะรดแล้วมันสดชื่นใช่ไหมต่อเราเปรี้ยวเราหวานใช่ป่ะอันเนี้ย มันเป็นกลิ่นสับปะรดและน้ำมะพร้าวเข้าๆกันอะโอเคมีความเปรี้ยวแบบสับปะรดมีความซ่าๆแบบคล้ายๆของสับปะรดนิดนึงอะแต่ในนั้นต่อจากมามันเป็นความกลิ่นหวานของน้ำมะพร้าวกลิ่นหอมกลิ่นนวลๆอะแล้วมันก็มีความเค็มนิดนึงด้วยคือความเปรี้ยวกับกลิ่นมันมาจากทั้งสับปะรดแล้วก็ตัวสับปะรดไงแปลกดีแปลกดีไม่เคยกินถามจริงฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ใส่นมถ้าเขาไม่บอกคือมันแค่เคยเหมือนกับน้ำที่มันข้นนิดนึงแค่นั้นเองอะทั้งเก่งกาจ Amazing ค่ะ Amazing
กินแล้วอะไร อะไรเค็มอ่ะ <laughs> เราว่ามันอร่อยนะ คือปกติเวลาถ้าเรานึกถึงสับปะรดมันจะเป็นเปรี้ยวหวานอ่ะ อันนี้มันเหมือนเปรี้ยวเค็มนิดนึงอะแล้วเราก็ได้กลิ่นกลิ่นมะพร้าวแบบ แตะๆอยู่ที่ลิ้นตลอดอ่ะ เปรี้ยวเค็มมันมีความแบบ สับปะรดจิ้มเกลือสำหรับเรา <laughs> แต่ว่าใดๆคือเราว่ามันซับซ้อนมากๆ เพราะว่า มันมีกลิ่นมะพร้าวที่อยู่ๆก็มาเตะอะแบบต้องกินไปสักพักอะเออกินไปสักพักแล้วมันก็เตะอะซึ่งเขาบอกว่ามันมีนมด้วยใช่ไหม
กะทิอ่ะ อืม
มันไอคำว่าที่พี่วิมพูดว่า body หนักอะเราว่าคือสิ่งนี้ด้วยแหละแบบ มันมีความแบบหนักๆอะไรบางอย่าง ซึ่งเดาว่าคือนมหรือหรือเดาว่าคือนมเออมันคือความไม่ใสอะ
เดาว่ามันข้นๆนิดนึงอ่ะ เออถ้าเป็นผู้ชายเกิดมาเป็นผู้ชายที่อ่านยากนิดหนึ่งคนคนนี้
อืมใช่ใช่
เข้าใจยากอ่ะ
อยากศึกษา
เข้าถึงยาก
เออผู้ชาย
แต่อร่อย
ใช่ค่ะความคำนี้เลย
เข้าถึงยากแต่อร่อย แต่ถ้าสมมติแบบเราได้รู้จักเขาอีกนิดนึง
อาจจะรักเขาก็ได้เนาะ
ก็อาจจะรักเขาก็ได้
ฉันว่าต้องมีวันที่ฉันรู้สึกว่าแบบฉันคิดถึงเขาอะฉันอยากมาหาเขาอะเพราะว่ามันไม่มีที่ไหนทำได้เว้ยอย่างนี้ดีกว่าเป็นสัมผัสรสชาติที่แบบอืม
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยแต่คนเข้าไปเราฉันอยู่คนสวยคนต่อไป
ตัวนี้นะคะจะเป็นชื่อว่า Love the Provence ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของตัวโรสแมรี่ค่ะ ลาเวนเดอร์ แล้วก็ขิงค่ะ แต่ว่าจะนิดนึงเป็นกิมมิคเบาๆเพื่อให้รสชาติมันชูขึ้นมา
สวยมากสูงยาวเขาดีดูดิ
ดูฝรั่งเศสมากอะ
จริงจริงจริง
เข้มเหมือนกันอะ
เข้มเหรอ
อืมตอนดมมันกลิ่นลาเวนเดอร์เว้ยว่าอาจจะเพราะดอกลาเวนเดอร์อยู่ตรงนี้ด้วยแต่พอเข้าปากกลายเป็นขิงสำหรับเรารู้สึกคล้ายๆ ginger ale ที่กลิ่นไม่โหดเท่าอ่ะเออเป็น ginger ale ที่สวยๆอ่ะอืมแค่อย่างนั้นแหละแต่ว่าต้องทำยังไงให้มันแบบกินแล้วสวยๆฉันต้องทำท่าก่อน
เชิดค่ะ
ดอกลาเวนเดอร์แทง
มันสองมิติอ่ะฉันว่าสองสามมิติเป็นแค่แบบเป็นกลิ่นกลิ่นขึ้นอ๋อแต่รสชาติจะมาท้ายๆพอกลืนน้ำไปแล้วจะมีกลิ่นแบบนิดๆอืมแล้วก็ซ่าๆเรารู้ละความเผ็ดมันมาจากเผ็ดขิงแต่คนนี้อร่อยนะเปรี้ยวๆด้วย
เขียวๆเพราะเธอชอบกิน ginger ale
ใช่พี่ตอบพูดถูกว่าฉันชอบกิน ginger ale ถูกต้องในวันที่อากาศร้อนจะต้องคิดถึงคนนี้แน่ๆเลยเป็น ginger ale ที่ไม่ไม่ผู้ชายคือปกติแล้ว
อืมใช่ใช่
ginger ale ส่วนใหญ่เราจะรู้สึกถึงความเป็นผู้ชายแต่คนนี้รู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงด้วยความที่เขาใส่กลิ่นดอกไม้อะไรกลิ่นเข้าไปแหละ
มันนุ่มนวลอ่ะ
ใช่
อืมในขณะเดียวกันมันแบบ มันมีความเผ็ดร้อนของขิงใช่ไหม แต่ว่ามันมีรสอื่นๆที่แบบ นวลขึ้นมาอร่อย
แต่ฉันตัวต่อไปฉันต้องกินแล้วเพราะว่าฉันเล็งมานานน้องชาของฉันสองคนจากมาริอาสองคนนี้เป็นชาของร้านนี้ที่เขาใช้ชาจากแบรนด์มาริอามาผสมเขาบอกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ มีมาแล้วสามร้อยกว่าปีตั้งแต่สมัยแบบหลุยที่สิบสี่หลุยที่สิบสี่นะเขาจะสั่งมีคำสั่งบอกว่าให้ไปหาชาดีมาเสิร์ฟแล้วครอบครัวมาริเอชคือครอบครัวตัวเนี้ย เป็นคนที่ไปตามสรรหาชาดีมาเสิร์ฟอย่างเงี้ยคือเขาก็เลยมีความรู้เรื่องชามากหลังจากนั้นเขาเปิดบริษัทขึ้นมาหลังจากปีต่อๆมาอืมเขาก็เลยแบบได้รับการขนานนามว่าเป็นโอกุตูแห่งวงการชาฝรั่งเศสซึ่งตอนแรกฉันอ่านฉันก็แบบอู้ว้าวว้าวมันจะขนาดนั้นเลยเหรอพอชิมก็แบบโอ้เออขนาดนั้นแหละมึงอย่างเงี้ยคือให้เพื่อนส่งไปให้เพื่อนชิมอ่ะเพื่อนที่ชอบกินชาเพื่อนบอกว่า
ขนาดนั้นแหละ
มึงกูกินแล้วกูเหมือนใส่สุ่มอ่ะกูแบบ อย่างเงี้ย
ตัดตัด
รัดขึ้นมาทันทีแล้วก็แบบสุ่มเดินได้กินมันฮารุฮารามากๆอย่างเงี้ย
ชามาโคโปโลค่ะของแบรนด์มาริยาแชร์ค่ะแล้วก็ผสมกับน้ำแอปเปิลค่ะ
กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นคือแอปเปิลไม่รู้เพราะละลายในมือหรือเปล่าแต่มันมีความเป็นแบบมันเหมือนชาแอปเปิลเลยแต่ว่าเป็นแบบ รู้ละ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  มันขึ้นตอนนี้ไม่ขึ้นตอนนี้คือเมื่อวานเพิ่งไปเรียนการกินชามาจากอีกที่หนึ่งเขาสอนว่าเวลากินเข้าไปอ่ะให้อมถ้าใช้จมูกดมตอนอยู่ในปากมันได้กลิ่นจริงว่ะเนี่ยยิ่งกลืนปุ๊บจะแบบทุบทังมาทันทีเลยอ่ะคืออันนี้กลิ่นแอปเปิลชัด ต่อมาค่อยเป็นกลิ่นชาที่เป็นแบบกลิ่นชาดำผสมกับกลิ่นดอกไม้ผลไม้จากประเทศจีนและทิเบตเป็นการเดินทางสู่ดินแดนน่าหลงไหลที่ไม่มีใครเคยได้เดินมาก่อน คือเป็นกลิ่นที่ไม่เคยมีใครได้กลิ่นใช่ไหมคะคือสำหรับบิ๊มมันเป็นกลิ่นที่บิ๊มไม่สามารถอธิบายได้แต่บอกได้แค่ว่ามันหอมมากจริงๆไม่ใช่ชาที่แบบไม่ใช่ชาแล้วจบอะหอมอะอาจจะดอกไม้และหลายๆสิ่ง
อธิบายไม่ได้อย่างที่พี่บิมพูดคือมันหอมมากๆแล้วเรารู้สึกว่ามันภายใต้กลิ่นหอมนั้นมันคือการ blend อะไรหลายๆอย่างรวมกันที่เราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอะแต่ว่ามันทำให้ได้กลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นมันเฉพาะมากๆเราไม่เคยกินชาแบบนี้มาก่อนแบบไม่เหมือนเออเกมันเหมือนที่พี่บิมบอกเลยเว้ยคือ
อืม
มันไม่ได้มีแค่มิติเดียวอะกินเข้าไปแล้วมันมีแบบคือ blend อะไรหลายๆอย่างเข้ามาแน่นอนจนเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันมีลักษณะเฉพาะมากๆมันหอม
มันหอมอะค่ะหอมจริงๆ
มันหอมตกใจหอมแบบ
ให้พี่เดี๋ยวให้พี่ <laughs> ใช่ไหม
ตกใจมาก คือมันซับซ้อนมากๆ คือกินไปแบบหึ นี่คือกลิ่นอะไร แล้วมันเป็นกลิ่นที่ดีมากทุกอย่างแบบ แล้วมันอยู่ในปากฟุ้งแบบนานมากๆ คือสมมติว่าแบบเราปิดปากเนี่ย เราจะได้กลิ่นนั้นอะขึ้นจมูกตลอดเวลาเลยว่าแบบมันอยู่นานมากๆ มันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ คือรู้สึกว่าแบบโห นี่คืออะไรสวงสวรรค์เหรอ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่ากลิ่นไม่ถึง ไม่หมายถึงว่ากลิ่นมันเป็นสวนดอกไม้อย่างเงี้ยนึกออกป่ะแบบฮาเลลูยา อะไรแบบนี้
สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Earl Grey Fizz ค่ะ จะเป็นน้ำ แบรนด์ชาของมาริยาชแฟร์ค่ะ เป็น Earl Grey ค่ะ แล้วก็มาผสมกับน้ำลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็มาอัดแก๊สค่ะ
เออเกร ลิ้นจี่ฟิส พี่ต่อ <laughs> กลิ่นลิ้นจี่ฟุ้งมากอ่ะแล้วต่อจากกลิ่นลิ้นจี่ก็จะเป็นกลิ่นชา แล้วมีอาจจะมีความฝาดนิดๆอยู่แต่ฉันไม่เคยคิดว่าเออเกรกับลิ้นจี่จะเข้ากันขนาดเนี้ยทำให้มันกลายเป็นชาที่เป็นชาที่ เปรี้ยวหวานนิดนึงแล้วก็หอมเนี่ย เออเกรเขามันหอมดอกไม้เว้ยมันไม่ได้หอมแบบคือชาเออเกรมันจะมีกลิ่นเออเกรใช่แต่ว่าต่อจากกลิ่นเออเกรมันจะเป็นกลิ่น
หอมลึกใช่ไหม
ฟุ้งของดอกไม้ที่คนละดอกกับมาโคโปโลอะสำหรับบิมภาพของบิมคือเป็นดอกไม้ที่ผู้หญิงจะจัดอะเป็นแบบดอกไม้สวยๆแบบกลิ่นฟุ้งๆดอกไม้โทนนั้นอะแต่มาโคโปโลมีความกลิ่นเครื่องเทศผสมกลิ่นต้นไม้ทุกอย่างแต่อันนี้ก็จะเป็นหอมฟุ้งหวานๆซึ่งมันกลิ่นหวานของดอกไม้พวกเนี้ยมันเข้ากับกลิ่นลิ้นจี่เว้ยเราก็เลยแบบโอ้ ความซับซ้อนนี้ฉันชอบอย่างเงี้ยแต่น้ำร้านนี้คือรู้สึกว่าแบบทุกคนต้องมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยมีความแบบไม่ธรรมดาอยู่อะแต่ว่าต้องพินิจพิเคราะห์นะหลายๆอย่างคือไม่สามารถวันร้อนๆมาแล้วอย่างเงี้ย
ใส่ม็อกเทลไง
ได้ เออนี่คือม็อกเทลจริงๆอะแต่โดยรวมสรุปของตัวเนี้ยคือเรารู้สึกว่าอย่างน้ำแอปเปิลกับน้ำลิ้นจี่เนี่ยเวลากินเนาะกลิ่นขึ้นกลิ่นแรกมันเป็นสองสิ่งนี้แหละแต่มันไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรตามท้ายแต่พอเขา mix ชาลงไปปั๊บอะพอเรากินน้ำอะไรพวกนี้เสร็จอะกลิ่นที่คลุ้งอยู่ในจมูกยังคงเป็นกลิ่นชาที่มันเหลืออยู่ของแต่ละตัวซึ่งเราชอบอะไรพวกนี้มากรู้สึกว่าแบบคงหวังให้คนได้ ได้กลิ่นอะไรที่มันต่อท้ายที่มันแบบจะไม่เบื่อ เราชอบรู้สึกว่าประทับใจมากกินแล้วแบบโอ้ ตอนนี้คลิปรอกินไอติมกันค่ะ ก่อนนี้คือคุณไม่มีคาเฟ่เลยทำไมถึงแบบอยากเปิดคาเฟ่ล่ะคะ
จริงๆผมจะเปิดคาเฟ่ก่อนครับ
โอเค
ใช่ คือตามตามชื่อผมก็คือ Montagne L'art de la glace
ค่ะ
มันจะเป็นแบบว่า Art of Ice Cream ครับ ก็ชื่อก็คือเป็นร้านไอศครีมอยู่แล้วทีเนี้ยก็โปรเจกต์มันติดอะไรหลายๆอย่างก็โดนแบบ
อืม
ตามตามสภาพครับ
โอเค
ก็เลยตัดสินใจที่เปิดเป็นตัว
ออนไลน์
Delivery ใช่ออนไลน์ใช่ครับผม
แล้วคุณพูดขายดีมากทุกคนแบบสั่งเค้กแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องจองคิวนะคะ
ตอนนี้มีหน้าร้านแต่ว่าหน้าร้านเนี่ยจะเป็นคนละแบบกับตัวที่ที่ออนไลน์ คือด้วยความที่ว่าเป็นร้านไอศกรีมผมอยากนำเสนอทุกอย่างที่มันเป็นไอศกรีมอะครับผมฉะนั้นเค้กจะไม่ได้แบบไม่ได้ลงมาเกี่ยวข้องในร้านนี้ด้วยฮะ
แต่ แต่ก็มีออเดอร์ได้ใช่ไหมเห็นคุณเปียบอกว่ามีบ้าง
มีออเดอร์ได้ครับผมก็คือผมก็จะมีทั้งหน้าร้านแล้วก็หลังร้านไปด้วยกัน
โอเค
ก็คือจริงๆตัว base ไอศกรีมตัวนี้เนี่ยเริ่มมาจากผมทำขนม
อืม
แล้วผมรู้สึกว่า flavor matching ตัวเนี้ยผมชอบ
อืม
แล้วเราเอาไปอยู่ในเค้กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆอยู่ในเค้กมาก่อนเราก็มาลองทำไอติมดู
อ๋อ
ก็เลยออกมาเป็นรสชาติที่ค่อนข้างจะมีความแบบแปลกๆนิดนึงนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าฮะทุกๆอย่างมันมีความเชื่อมโยงกันนะครับหลายๆอย่างมันไม่จำเป็นต้องจำกัดว่าไอติมต้องเป็นรสนี้นะ
อืม
เค้กต้องเป็นรสนี้นะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างตอนนี้มันมันสามารถมาผสมรวมกันได้หมดแล้ว ก็ตัวนี้จะเป็น creation ที่ทำออกมาสามตัวแรกก่อนครับผม จะเป็นรสที่ค่อนข้างทานได้ง่ายไม่ได้แบบเป็นรสที่ค่อนข้าง complex ขนาดนั้นครับผมเริ่มจากตัวตัวแรกก่อนละกันสีสีน้ำเงินนะครับผมจะเป็น cacao cacao ก็คือตัวโกโก้ด้านล่างจะมีตัวช็อกโกแลต crumble มีช็อกโกแลตทรัฟเฟิลครับผมไอศครีมช็อกโกแลต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวโฟมด้านบนจะเป็นตัว cocoa nibs
อืม
ใส่เครื่อง espuma ที่เครื่องวิปปิ้งครีมฉีดให้เป็นโฟมแล้วก็ top ด้วยตัวช็อกโกแลตจากประเทศไทยครับผมจากจังหวัดชุมพร
เป็นตัว cacao
ตัวนี้คือ cacao ค่ะที่เมื่อกี้เชฟปูนอธิบายไปเนาะว่ามีอะไรบ้างฉัน Amazing กับโฟมมากที่สุดฉันแบบฮะโฟมทำมาจากสิ่งนั้นเหรอ
อืมกินแล้วนะ
อืม ให้ดูเนื้อได้ไหมเนี่ยเนื้อมันจะมีความหนืดเหนียว
อร่อยมากเลยอ่ะ ขนาดเป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะเข้มข้นมากๆแต่เป็นช็อกโกแลตที่หอมอะ
กินคู่โฟมดีมากเลยเพราะโฟมมัน texture มันเบาอ่ะตัดกับความเข้มข้นหนักๆข้างล่างแล้วก็อร่อย
อืมชอบเนื้อโฟมเหมือนกัน appreciate อยู่คนหนึ่ง หนึ่งคือเนื้อไอติมมันหนืดหนืดเหนียวเหนียวเนาะแต่โฟมมันเบาแต่โฟมมันเบาเป็นเบาที่หนืดหนืดเหมือนกันนิดนึงอะกับข้างบนช็อกโกแลต ที่เขาบอกเขาใช้ nib ใช่ป่ะฉะนั้นมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆแล้วก็แบบขมๆนิดนึงซึ่งชอบตัวนั้นมากเลยรู้สึกว่าแบบเออเอาไว้ตัดกับเนื้อข้างล่างให้ดีแต่ว่าเนื้อข้างล่างคือหนืดเลยนะแบบช็อกโกแลตที่หนืดไอติมที่หนืดเหนียวเลยอะอร่อยแล้วเนื้อเนียนมากค่ะแต่ในใจก็คือหวานปกติคนใครกินหวานน้อยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ
อืมใช่
ตัวที่สองสีขาวนะครับผมจะเป็นตัว mille-feuille ครับผม mille-feuille จะเป็นขนมแบบ ฝรั่งเศสที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วก็จะเป็นตัวแป้งพัฟแล้วก็เป็นครีมวานิลานะครับ ตัวด้านล่างจะเป็นตัววานิลา diplomat cream แล้วก็ตัว วานิลาไอศครีมครับผมข้างบน top ด้วย salted caramel นะครับแล้วก็ข้างบนสุดที่ปักไว้จะเป็นแผ่น filo pastry นะครับ ทีเนี้ยตัวแผ่นเนี้ยมันจะเป็นแผ่นคล้ายๆแป้งเกี๊ยวของฝรั่ง ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันกับแป้งพัฟก็คือแป้งพัฟก็เป็นแป้งเนยแป้งเนยใช่ไหมฮะอันนี้ผมก็แป้งทาเนยแป้งทาเนยเหมือนกันเทคนิคเดียวกันแล้วก็อบจนมันเป็นเป็นชั้นแบบนี้เหมือนกันจะได้ความบางเบากว่าจะคนละแบบกับตัวแป้งพัฟครับผม
น้องมิวเฟยค่ะ
ตอนไปถ่าย insert เราอยากกินสุดเพราะว่าเขาบีบครีมวานิลาลงไปก่อน แล้วก็โปะด้วยไอติมวานิลาลงไปอีก ทุกอย่างดูน่ากินไปหมดเลย
วานิลา diplomat cream คือเหมือนกับคัสตาร์ดที่เหลวนิดหนึ่ง
อืม
ก็คือเหมือนอันตัวแรกปะ
อืม
เป็นไงคะ
อยากกินนี้อันนี้มากเลยอ่ะ
เหมือนโรตีอะตอนนี้ตอนแรก
โรตีเนยเขาเรียกอะไรนะเนย
ปกติ
โรตีกระดาษโรตีกระดาษ
กรอบเนยกรอบ
อืมปกติที่บ้านจะเอาแป้งฟิโลตัวเนี้ยมาห่อชีสแล้วก็ไปทอดแต่อันนี้ก็เลยตกใจที่คุณปูนเอามาทำไอติมพอกินก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากันด้วยความที่แป้งมันบางแล้วมันซับกลิ่นเนยได้ดีมากแล้วก็หอมแป้งบาง แล้วก็มันมากๆเลยอร่อยแม่มันมีความเค็มๆนิดนึงอยู่อะแล้วก็หอมเนยแค่นั้นเลย ดูดิเนื้อมันแบบหนืดมาก อืม ชอบไอติมจริงๆว่ะฉันว่ายิ่งกินคือตัวเมื่อกี้มันหนืดนะตัวนี้ก็หนืดแต่ว่าพอกินแล้วรู้สึกว่าถึงความฟูของเนื้อด้วยอะแล้วก็ละเอียดจริงๆอย่างที่พ็อกเก็ตชมไว้พ็อกเก็ตบอกว่าเนื้อไอติมร้านนี้คือละเอียดมากพ็อกเก็ตจำได้เป็นไอติมที่ไม่ใส่ไข่แดงที่มันข้นมากจริงๆอะแบบหนืดด้วยก็เลยแบบเอ้ยอร่อยเข้มข้นเลยแล้วกลิ่นหอมมันก็จะคล้ายๆตัวแป้งของมิลฟิลสลับกันนะก็เลยเออเข้าใจได้ที่มันจะเป็น combination นี้ต้องกินคู่กันค่ะ
ตัวสุดท้ายจะเป็นสีแดงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคาราเมลป๊อปคอร์นอันนี้ก็เป็นแบบความทรงจำวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากรู้สึกว่าแบบอยากกินแบบอ่าของที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย นึกย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่เราได้ทานอะไรอย่างเงี้ยเป็นง่ายๆเลยก็คือมีคาราเมลไอศกรีมแล้วก็ตัวป๊อปคอร์นก็จะมีรสคาราเมลกับตัวช็อกโกแลตนะครับผมด้านบนจะเป็นตัว tuile nougatine นะครับผม nougatine จะเป็นตัวแผ่นคาราเมลกรอบผสมกับตัวอัลมอนด์แล้วก็ตัว cocoa nibs ครับผมจะได้ความแบบความมันความเปรี้ยวนิดนึงจากตัว cocoa nibs
อืมชอบคือไอติมเขาเป็นคาราเมลที่มันมีกลิ่นแบบ salted caramel อะกลิ่นมันคือโคตรคาราเมลเลยอะแต่เป็นคาราเมลที่ texture เขาไม่ได้นมข้นแบบตัว mille-feuille เมื่อกี้อันนี้มันจะมีความแบบเป็นเกล็ดเกล็ดกว่าน้อยหนึ่งแล้วมีความเหมือนกับ light กว่านิดหนึ่งแต่กลิ่นคือ very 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 caramel เพราะคาราเมลเขาอร่อย กรอบฉันรู้สึกว่าฉันชอบความที่แบบเอาช็อกโกแลตป๊อปคอร์นมาตัดขมนิดนึงเอา
อืม
texture ป๊อปคอร์นความกรอบความกรุบของกับป๊อปคอร์นมาแบบกินคู่กับไอติมก็จะได้มีสอง texture แล้วยังมี texture ตัวตัวนี้อีกอะสุดท้ายที่มันเป็นแบบ crunchy ข้างบนที่คู่ระหว่างคาราเมลกับช็อกโกแลตอีกกับถั่วอีกก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอร่อย
เออ ครันชี่เนี่ย อร่อย
เลยส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าใครไม่ใช่กินหวาน แนะนำตัว plate เพราะรู้สึกว่าตัว plate อะ โดยรวมพอกินรวมๆกันแล้วตัว plate หวานน้อยกว่าแต่ว่าแต่ต้องยอมรับว่าตัว plate อะกลิ่น ไอติมจะไม่เด่นเท่าสามตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้คือกลิ่นแบบสามคนนี้คือกลิ่นชัดแบบชัดมากๆประสบการณ์ที่ได้ไม่เหมือนกันเลยซึ่งถ้าใครชอบไอติมก็คือก็จะว่าสามคนนี้ก็เหมาะแหละแต่ถามว่าหวานไหมหวานอยู่หวานอะพวกหวานน้อยอาจจะแบบช็อกอยู่
ไอติมเขามี conceptual หมดเลยอะมี story แล้วก็มี conceptual ซึ่งทำให้อร่อยขึ้นไปอีกมันไม่ใช่แค่แปลกอะแต่มันเป็นแปลกที่กินได้เรื่อย
อย่างที่พ็อกเก็ตบอกเลยค่ะฉันรู้สึกไอติมของ Montagne มีความ อย่างที่ชมไปตลอดคลิปอะชมมาตลอดสำหรับคนที่เคยดูคลิปรีวิวสองเราสองคนรีวิวไอติมเนาะเขาจะรู้สึกว่าแบบตอนนั้นนะมีคนถามหลายคนว่าแบบ
ๆอืม
Montagne มีที่ให้ชิมไหมคือเขาอยากมาชิมก่อนเขาซื้อ
อืม
ซึ่งตอนนี้ Montagne มีที่ให้ชิมแล้วนะคะเป็นคาเฟ่ตรงนี้นะคะคาเฟ่ที่ชื่อ Montagne อะไรคะชื่ออะไรคะ
มองตาลาเดอลากลาสก็คือศิลปะแห่งไอติม
ใช่ดังนั้นร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ไอติมค่ะทุกคนค่ะก็จะถ้าเกิดมาที่นี่ก็จะได้สัมผัสไอติมหลากหลายรสชาติมาลองกินกันได้แต่นอกเหนือจากไอติมดิฉันว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่แพ้ใครคือม็อกเทลเขา
อืม
ยังชื่นชมอยู่ถึงเมื่อกี้ว่าแบบม็อกเทลดีมากแต่ด้วยความที่มันเป็นม็อกเทลฉะนั้นสั่งกลับบ้าน
อืม เราว่าไม่ work เออ
ไม่ค่อยเออม็อกเทลเนาะคือผสมเสร็จกินเลยถึงจะอร่อยที่สุดซึ่งร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์ค่ะมากินกันได้ตอนนี้ร้านเปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์แต่เปิดถึงดึกเลยสี่ทุ่มน่าจะเป็นบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มเดี๋ยวขึ้นเวลาให้นะคะก็มากินตามกันได้แต่เชฟบอกว่าเดี๋ยวอาจจะเปิดวันเพิ่มเดี๋ยวดูก่อนแล้วก็เมนูตอนนี้ส่วนใหญ่โดยหลักจะเป็นไอติมจะมีเค้กบ้างแต่ว่าน้อยมากๆเป็นแบบบางตัวจะมี cake box อะไรอย่างเงี้ยก็เช็คก่อนมาแหละงั้นก็ใครอยากกินไอติมก็มากินร้าน Montagne ได้ค่ะฉันมั่นใจว่าอร่อยสุดในย่านเจริญราษฎร์ค่ะสำหรับบิ๊มนะตอนเนี้ยชอบมาก ไอติมเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวขอชิมไอติมสักนิดดีกว่าคือทุกคนเคยดูคลิปรีวิวไอติมไปแล้วเนาะกับน้องพ็อกเก็ตตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นชิมรสอะไรไปบ้างนะเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากเยอะนะเราจำไม่ได้หรอก
ฉันสั่งมาสิบฉันฉันว่าฉันสั่งโปรโมชั่นแบบครบเซตมาสิบกว่ารส
จะเป็น box อะจำได้ว่าสั่งไปเป็น
ใช่แต่ว่า
box เลย
แต่ว่าอันเนี้ยมีตัวใหม่เยอะมากเลยมีแบบมีแบบ apricot Earl Grey ก็น่ากินตอนนั้นไม่มีเดี๋ยวอยากขอชิมพวกนี้ชิมได้เลยนะคะทุกคนค่ะแล้วค่อยสั่ง มาโคโปโลที่เรารักพี่ต้องน้องมีไอติมด้วย
อันนี้เป็นมาโคโปโลกะอะไรเลย
ตอนแรกเรากินชามาโคโปโลกับตัวแอปเปิลก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันคงเป็นกลิ่นที่เกิดจากใส่แอปเปิลเข้าไป mix หรือเปล่ามันถึงเกิดกลิ่นนี้ขึ้น แต่ไม่ใช่ มันคือกลิ่นของชา คือชานี้จะมีกลิ่น แล้วว่ากลิ่นที่เข้าไปครั้งแรกกับกลิ่นที่เหลืออยู่คนละกลิ่น ตอนนี้คือคือเข้าไปมีกลิ่นชาเนาะแต่พอทิ้งสักพักตอนเนี้ยที่เหลืออยู่เป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่อ่ะของคุณเปียบอกว่ามันเป็นกลิ่นของชาโดยเฉพาะจริงๆของมาโคโปโลจริงๆก็เลยแบบ Amazing มากก็แบบทำไมมันถึงกลิ่นกลิ่น after taste ได้แบบได้หอมขนาดนี้ว่าเป็นกลิ่นเบอร์รี่ได้ขนาดเนี้ยฉันรักเขา โอ้เนื้อไม่เหมือนตัวอื่นเนาะเนื้อมันจะมีความแบบ ฟูกว่า เขาเป็นคนที่ทำซอเบต์ได้แบบเนียนจริงๆ คือรสชาติในปากจะมีความเป็นเบอร์รี่แหละ มีความแบบเขาใส่ตัวบลูเบอร์รี่ blackcurrant เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยกลิ่นสุดท้ายที่มันมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่แบบอยู่ข้างบนตลอดเวลาที่ไม่ใช่พวกเบอร์รี่อ่ะ เหมือนมันซ้อนกันอยู่อะกลิ่นนั้นอะเราถามมันคือกลิ่นอะไร เพราะเราไม่เคยกินตัว Provence tea เขาบอกมันคือกลิ่น Provence tea เลย กลิ่นมันมีความแบบมันอยู่ต่างประเทศอะค่ะ
รสชาติเหมือนซูกัสสีม่วง แต่รสกลิ่นมันแบบงดงามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันแบบมันฟุ้งอะมันบอกไม่ถูกมันแบบมีความดอกไม้ flower อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเบอร์รี่ด้วยอ่ะ
กลิ่นมันแพงอะ <laughs> กลิ่นถ้าพี่ต่อพี่ต่อใช้คำว่ากลิ่นชั้นสูง <laughs> ใครที่เล็งไอติมตัวไหนของ Montagne ไว้แล้วอยากลองชิมอะมีหน้าร้านแล้วนะคะทุกคนคะ มาลองก่อนซื้อได้ค่ะ และนี่ก็คือ ไอติมจากร้าน Montagne เองค่ะ ชอบมากให้ทุกคนได้มาลองกินมาลองรับประสบการณ์ที่ร้านคาเฟ่จริงๆ ฉันรู้สึกว่ากินที่บ้านไม่อร่อยขนาดนี้แน่ๆ ที่นี่คือหนึ่งมีคนอธิบายรสชาติอธิบายทุกๆอย่างแหละ แล้วก็สองก็คือบรรยากาศน่ารักมากๆค่ะ มาถ่ายรูปเล่นกันได้ แต่วันนี้ค่ะต้องไปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ห่วงมากตอนแรกพี่ต่อจะขโมยมาโคโปโลหนูบอกไม่ให้ ขโมยรสไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มาโคโปโลอย่างเงี้ย
เราต้องจัดการกัน
ชอบมากๆ ขอบคุณนะคะ